ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีตรวจเยี่ยมการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร และความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แก่เด็กนักเรียน ผู้ปกครองของสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรี เวลา 7:30 น.ของวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้แก่เด็กนักเรียน ผู้ปกครอง บริเวณหน้าโรงเรียนเมืองใหม่ชลอราษฎร์รังสฤษฏ์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อดูแลความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชน เด็กนักเรียน ผู้ปกครองในชั่วโมงเร่งด่วน โดยจะมีเจ้าหน้าที่คณะครู บุคลากรทางการศึกษา สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรี จิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 13 ร่วมดำเนินการในการรับน้องนักเรียน และพาน้องๆ ไปส่งถึงในโรงเรียนอย่างปลอดภัย และอำนวยความปลอดภัยในการข้ามถนนของเด็กนักเรียนอีกด้วย ซึ่งได้สร้างความประทับใจแก่คณะครูอาจารย์ น้องๆนักเรียน และผู้ปกครองเป็นอย่างมากทีเดียวครับ